มีซี้นไผเขาซื้อมาปะไว้ กินลาบกินก้อย
พวกส้มตอกส้มตำมีเบิด
เออ มีเบิด
เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู ข้าวเปียก กับเฝอนะครับผมมากินเฝอนะ มาดูมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มันจะมีส่วนผสมของอะไร แล้วก็มันจะมีผักอะไรนะ นี่เนาะ นี่นะ เมนู มื้อแรกนี่อิหยังนี่ เคิ้นว่าหยังนี่
อันนี้ ข้าวเปียก
ข้าวเปียก
ข้าวเปียกกับปรุงคือข้าวเฟอเลยเนาะ
ข้าวเปียกคือกันกับเฝอ
อันนี้ น้ำมะเขือเทศนี่เขาจะใส่
ซีอิ๊วซอสพริกตัวนั้น
เออซอสพริกมะเขือเทศ
ซอสพริก อ๋อเขาใส่ซอสพริกพร้อมบ่บ่ใส่บ่แซ่บอ่ะ
ต้องใส่
อ๋อ ซอสภูเขาทอง
อืม
ซอสภูเขาทอง
น้ำปลา
น้ำปลา น้ำปลา
กะปิ
กะปิเหลวอ่ะ
กะปิเหลว
อ๋อมัน
เอานี่เต็งไว้หรอก
เป็นกะปิเหลว
เหลว
มีบักพริกนำ วางเลยครับ โอ้นี่บ่เฝอ
แค่นี้แหละแต่น้ำส้มก็บ่กิน
นี่เฝอนะครับเขาเอิ้นเฝอบ่
อันนี้เฝอก๋วยเตี๋ยว
เฝอก๋วยเตี๋ยวภาษาไทยเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
แต่เบิ่งเด้อมันจะเป็นแนวใด อะไรเราปรุงก่อน
ปรุงเองเลย
ไม่เห็นมีช้อน ช้อนมันนี่หมดแล้ว
นี่ช้อนตักอันนี้เลย
เฮ้ยผงชูรสยังมา
เป็นผงชูรสจะไปอยากใส่ก็บ่ใส่
เกือบแล้ววิทย์ <laughs> มีเครื่องปรุงนี่เป็นผงชูรสด้วยนะ
อืม
น้ำตาล โอ้โห เยอะเลยอ่ะ เรื่อยๆเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลถั่ว นะ พอนี้เสียบชาร์จ เฉยๆถั่วเนี่ยมันต้องสัก2ช้อนป่ะ สัก2ช้อนอันนี้ยังอ่ะ
ใช่
นวดพริกเผาอ่ะ
พริกครับพริกเผา
พริกเผาหรือว่าได้มันบ่ค่อยพริกขึ้น มีแต่น้ำมัน นี่นะ
นี่กะปิเหลว
อ๋อมันกะปิเหลว กะปิเหลวเขาคนให้มันเหลว
บ่เขาเจ้าเอาแบบพวกเหลวมาต่างหากเลย
เออ น้ำส้มสายชูเดี๋ยวอันนี้ป่ะ
อืม
ผมได้กินก๋วยเตี๋ยว
ไม่อยากใส่บักนาวก็ได้อัน
โอ้
พอ
เป็นคนกินเปรี้ยวอยู่แล้วส้มสายชู น้ำส้มสายชูนางแม่ครัว นางแสนเป็นว่า บางแสน นี่นะ ผักที่ให้มาเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่าผักอะไรบ้าง เดี๋ยวลองเทสดูหน่อย เนี่ยครั้งแรกนะครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่ผมจะได้ชิมแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะ เฮ้ยน้ำปลายังไม่ได้ใส่
อืม
น้ำปลานี่เดี๋ยวนะ
เออ
น้ำปลาสิบรส เรียกอะไรไม่รู้
อันปลาแบบเขาไม่ใช่มาแม่นบ่
ไม่ใช่
คนละอัน
น้ำปลาตาหน่อไม้
อืม
สีสันมาแล้วเว้ยสีสันมาแล้วเว้ย
อือหือ เจ้าเลย
สีสันมาแล้วเว้ย ชิมก่อน อ๋อ โอเคได้รสชาติแล้วเราจะบอกให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูว่ามันเป็นรสชาติเหมือนอะไรนะครับผมไป
มืดคนมันเลยนะ แบบเปื้อเนาะ แมลงนอนฝนตกแล้วแมลง
รสชาติมันเหมือน ก๋วยเตี๋ยวหมูเนาะ ก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรดั้งเดิม
อืม
ที่อยู่ฝั่งไทยมา
โบราณ สูตรโบราณ โคราชเลยอยู่ในโคราช เนาะ
รสชาติก๋วยเตี๋ยวหมู
อืมกินในโคราชเลยเขากินในโคราช
โอเค
กินในบ้านนะเนาะอันเดียวกันเลย
นี่นะครับสรุปผมก็ได้คำตอบว่าไอ้ เฝอเนี่ยมันรสชาติเหมือนอะไรนะครับมันเหมือน ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเหมือนก๋วยเตี๋ยวหมูเลยนะแต่ว่าเครื่องปรุงเขามีมาให้
พุ่นมา
มีมาให้เยอะ
ถูกรังถูกรัง
มากหูกวาง
โอ้ถูกรังค่ะ
เนี่ยมีผักมีมะนาวให้ด้วย
บักงูกวางแล้ว
แม่นต้นหูกวาง
แม่นบัก
แม่น นี่ถ้าอยากให้มันเป็นต้มยำนะเราก็บีบมะนาวใส่สักหน่อยมันก็จะกลายเป็น ต้มยำนะเดี๋ยวผมจะลองบีบดูหน่อย เมื่อกี้ใส่ไอ้นั้นลงไปมันยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะ เดี๋ยวลองมะนาวนะ
เขาก็เลยให้บักนาวมัน
เดี๋ยวรู้ว่ามันเป็น อืมมัน คล้ายๆทำให้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำอัตโนมัตินะครับผม
นั่นบ่
อืม สรุปว่าเดี๋ยวผมกินก่อนนะครับผม รู้ว่ามันเป็นที่เอ้ยสรุปว่ามันเหมือน ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสสูตรโบราณ
โบราณ
ที่ประเทศไทยนะครับผม มันอาจจะไม่ชัดนะครับผมนะอาจจะไม่ชัด
แล้วมื้อนี้เขาเอาอันเช่าห้องจักโมงอ๋อ10 โมงเนาะ10 โมงแล้วบัดนี้10 โมงก็มาจ่าย10
อืม
โมง10 โมงก็
สามารถไปเที่ยวรีสอร์ทแล้ว
อืม
เยอะราคาถูกที่สุดในโลกแล้วเนี่ย แล้วค่อยมา
อยู่พุ่นหักแพงอยู่เดะ
ไม่มีมัดจำด้วย
บ่มีแล้วเนาะ
อืม
มัดจำกุญแจ100บัดเราไปคืนเขาก็คืนให้
ดู อืม เขาไปกินข้าวขาบนึงยังเบิดหลายกว่านั้นเลย เห็นไหม
อืม เอาน้ำเปล่า2 ขวด น้ำเปล่า2 ขวดขวดน้อยเด้อ
อันนี้มันเป็น เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนาะแต่ว่ามันเป็นเนื้อเนาะเนี่ยเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แต่บ่แม่นน้ำตก
อืม ยังไม่ใช่ครับ
มื้อนั้นข้อยไปกินกับอีนางนำบ้านพูน้ำตก
อืม
โอ้ยแม่หมุนก็บ่ได้ อีนางหมุนได้บ่ แม่หมุนได้แม่เก่งแม่หมุนบ่ได้เอาเงินให้แหน่
อืม
น้ำลาวเด้อ น้ำลาว น้ำหยังนะเขาฮ้องว่า
ก็หัวเสือ
อ๋อ
ไทเกอร์เฮด
อืม
น้ำดื่มตาหัวเสีย
ในเรือนแถวน้อยน่ะขายดีแม่น ขายดีคักแม่นอัน ยาสูบกับอันพวกเครื่องดื่ม พวกขนมหยังของเด็กน้อยเนาะก๊อกๆก๊อกแก๊กอันนั้นได้ขายตลอดอยู่
อืมเออ
มันโอ๊ยมื้อหนึ่งมันได้เป็นแสน2 แสน3 แสนพู้นนะเนาะเนาะ
เป็นล้านก็มี
นั่น
เนี่ยหลังจาก <coughs> กินเฝอเสร็จผมก็จะมาดู ของกินเล็กๆนะครับ เนี่ยเขียวๆนะมัน
ขนมข้าวโพดเขาใส่ใบเตย
อะไรไหม
ขนมอิหยังนะเขาเอิ้นขนมอิหยังนะ ข้าวโกบ
น้องเขาโขบ
ข้าว ข้าวโกบ
เอาโขบ
ข้าวโพดใบเตย
ข้าวโขบอ๋อข้าวโขบใบเตย
อันเท่าไหร่อันทงละเท่าไหร่
ตัวนั้นข้าวกำ10,000
ทงละ10,000
อืม
ทงละ10,000เอาอันเอาจังอันลูกสาว
ลูกสาวว่านี่
อันเดียวก็พอแล้วอยู่นี่บ่ทันได้ไปไส
เอออันเดียว เออเอาอันเดียวนะ
เดี๋ยวก็สิมาซื้อกินอยู่นี่แหล้ว เราไปเรามาอยู่เลาะนี่แหละ เอาอยู่บ่ถุงเอาใส่เอาไว้ใส่ขยะเนาะ
เอาก็ได้ ไม่ใช่กระยะ
โอเคโอเค
ปะ
จ้า
เนี่ยซื้อเรียบร้อยแล้ว ขนมข้าวโขบ
เขาเสียบนั่นเปิดลมมันก็เปิดเองมันเลย
อืม อันนี้ข้าวโขบ ข้าวโขบเนาะอย่างใหญ่ ดูนะดูใหญ่กว่าใหญ่กว่า ใหญ่กว่ามืออีกนะ สองแผ่น แผ่นละ10 บาท แผ่นละ10 บาทกินเบิดนี่อ้วนเลย
คน เจ้าของเราสามารถสิมีเงิน